มึงมาเข้าเขาทำไมมึงจะเอาอะไร
โอ้โห
มึงบอกกู แล้วยัง
กูตกใจไรเวร ผีเข้ามึงที่ไหนฮะ
เป็นไรอ่ะ
มึงมัดเดี๋ยว กรรมการวัดปากเขาก็ไม่เอาลงแล้ว แต่จะว่าวัด
มึงเป็นไรอ่ะ
เด็กคนรวยอ้อนพ่ออ้อนแม่กันไอ้เวร
นี่อ้อนเหรอ
ผีเข้าไงลูก
โอ้โหแต่บ้านกูก็เต็มในลุมเลยนะเนี่ย
คุณพ่
อะไรลูกอะไรลูกอะไรลูก
อบอกว่าโรงเรียนหนูปิดจะรถไม่รับก็ไม่เอารถไปให้หนูขึ้นรถของประตู20หน้าต่างมา
เออ เออ โอ้ นี่เจ้าคุณพ่อ
มาถึงบ้านเงียบกริบเลยไม่มีการต้อนรับไม่มี
โอ
กินเลี้ยงไม่มีกันตีน้
ยโอ้
ไม่มีโต๊ะจีนเลย
ใจเย็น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 ลูกไอ้ลูกกลับจากโรงเรียนนั้นพ่อมาเนี่ยเอารถไปรับไม่มีโต๊ะจีนไม่เชิญแขกเชิญเหลือมาในงานเจ้าคุณพ่อผิดเจ้าคุณพ่อกราบขอโทษ
ไม่เอา อ่ะคุณก็ต้องกราบเพื่อนหนูเลย
ไอ้ห้อยไอ้โหน เข้าบ้านก่อนสิลูกไอ้พ่อห้อยพ่อโหนด้วยลูกไปเข้าบ้านเข้าบ้านโอ้โหคุณหญิง
พรเทพ
เป็นไงลูกเป็นไง
คุณแม่
ไอ้เวร
คุณแม่แล้วแก อะไรล่ะพ่อ
แม่ลูกแม่หายชิบหายลูกไม่ขึ้นแล้ว
แม่ภาวะแวบ
เอ๊ะผู้หญิงอะไรนะฮะ
ว่าไง
ตามมาให้ติดอ้าวเฮ้ย อ้าว ไอ้ก๊อตอ้าวเฮ้ย ใครเห็นเพื่อนผมหรือเปล่า เนี่ยชะลอยมาเห็นแสงเห็นสีแล้วมองจนไม่ตาม ว้าว นี่เดี๋ยวหัวเราะให้ดังๆเลยนะถ้ามันหลงกรุงเทพมาช่วยหัวเราะ
ตลาดของผมนึกว่าคนเดียว
ชีวิตแบบเบอร์เปล่าไม่รู้สวัสดีครับคุณยาย เมื่อกี้เพื่อนผมมากับผมแล้วก็ไปไหนไม่รู้เห็นผู้ชายตัวเล็ก